ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งผึ้งโพรงครับ ซึ่งผมได้ไปเอามาจากเมืองเลย จากคุณอดิเทพ แก่งจำปา แล้วก็เอามาปล่อยไว้เมื่อคืนนี้ครับ เอามาตั้งไว้บนรังเก่า รังเปล่า แต่ว่าเป็นรังที่ผมเคยเอามาล่อไว้ แต่ว่ามันยังบ่มีผึ้งครับ นี่ครับ ผมบ่กล้าเข้าใกล้ครับ ยังย้านอยู่ เขาออกสำรวจครับ คิดว่าคงสิอยู่ นำมาสองรัง ก็กะว่าสิเอามาผสมเกสรพวกนี้แหละครับ พร้าว ก็คิดว่าให้เขาเข้าไปอยู่รังเปล่าข้างล่างนำ ที่ผมได้ซื้อมาจากกลุ่มเลี้ยงผึ้งครับ กลุ่มเลี้ยงผึ้งนี่แหละ ซื้อมานะ มัน 400 กว่าบาท สี่รังครับ ก็ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ก็เลี้ยงไว้เพื่อว่าเขาสิได้ผสมเกสรมะพร้าว ซึ่งข้อมูลที่ผมได้ไปศึกษามา เขาก็บอกว่าผึ้งโพรงนี่เขาสิมักป่ามะพร้าวนี่ล่ะ หนึ่ง มันเย็น สอง มีน้ำครับ มีบางคนก็บอกว่าเขามักเกสรมะพร้าว อันนี้ความจริงผมบ่รู้ครับ อันนี้เว้าให้ฟัง นี่ครับ เขาออกสำรวจแล้วครับ รังข้างบนเด้อครับ ข้างบนครับ บ่กล้าเข้าใกล้ ผมก็เสียวคือกันครับ เพราะผมบ่มีประสบการณ์ มือใหม่ครับ พอนำมาเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเลย แอบถ่ายครับ สงสัยเขาคงสิอยู่นั่นล่ะ คิดว่านะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกรังหนึ่ง ฝนก็แล้ง น้ำก็แห้งพี่น้องเอ้ย นี่ก็รังหนึ่งครับ ก็เห็นเขาออกเต็มคือกันครับ ก็คิดว่าก็ให้เขาเข้าอยู่รังข้างล่างนำ บ่รู้ว่าเขาสิอยู่บ่ สาเหตุที่ผมได้ไปนำเอาพันธุ์ของมันมานี่ครับ เพราะว่าแถวบ้านมันบ่มีผู้เลี้ยงเลย ซึ่งผมเอากล่องเปล่ามาตั้งไว้ประมาณเดือนหนึ่ง ก็บ่เห็นมี ก็เลยไปหาผึ้งที่มันมีอยู่แล้วเป็นรังนี่ครับ ซึ่งผมก็ได้ไปเอามาจากคุณอดิเทพ แก่งจำปานะครับ อยู่จังหวัดเลย ซึ่งเพิ่นเลี้ยงเป็นร้อยนะครับ เลี้ยงหลายร้อยรัง น้ำหวาน เพิ่นก็เอาไปขายกรุงเทพฯครับ แถวพระประแดง ของแท้ครับ บ่แม่นน้ำตาลผสมน้ำผึ้งนะครับ ผสมขี้ผึ้งเด้อ ของแท้ครับ ผมไปเบิ่งมาแล้วกับตัว นี่ครับพี่น้อง ก็คิดว่าสิได้ขยายพันธุ์กันต่อไปให้หลายไปหน้า สวัสดีครับ